สวัสดีค่ะ วันนี้ Kru Nook ก็จะมาแนะนำสื่อที่ Kru Nook ผลิตนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า สื่อนวัตกรรม ชุดสมุดมหัศจรรย์ทำง่าย ๆเลยนะคะ ก็มี เครื่องเคลือบกระดาษ แล้วก็เครื่องเจาะ กระดูกงูเนาะ ปกก็คือตามใจชอบเลยนะคะ คือเราชอบแบบไหนเราก็ออกแบบแบบนั้นเนาะ และข้างในนะคะ อันนี้ Kru Nook ก็ปริ้น รูปกางเกงตัวใหญ่ ๆ มาเนาะ แล้วก็มีซิปนะคะทำง่าย ๆ เลย แล้วก็ ติดด้วยปืนกาว มันก็จะสามารถ ลูดลงลูดขึ้นได้เนาะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นการติดกระดุม Kru Nook ก็จะปริ้น เสื้อมาเสื้อนะคะมา แล้วก็ไปตัดเสื้อของนักเรียนอันเก่าๆนะคะขอจากแม่บ้านมา คือให้มันมีกระดุมนะคะ เพื่อฝึก กล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วมือของเด็กนะคะ สามารถติดได้แกะได้เนาะ ส่วนอันต่อไปก็เราก็หาไฟล์ เกี่ยวกับสี วันนะคะ1สัปดาห์มี7วัน แล้วก็ทำมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทีแรก เราก็จะปริ้นออกมาก่อน1ชุด แล้วก็ปริ้นออกมา ชุดที่2ก็มาตัดแล้วก็เคลือบ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกค่ะ เอามาติดไว้นะคะ แล้วก็สามารถดึงได้ติดได้นะคะแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรูปทรง ก็จะได้เกี่ยวกับรูปทรง แล้วก็เรื่องของสีทำเหมือนกันเลยค่ะปริ้นออกมา2ชุด แล้วก็ตัดไว้เป็นแบบนี้ค่ะ ไว้ติด1ชุด แล้วก็เป็นตัวต้นฉบับมัน1ชุดนะคะ แล้วก็สอนได้หลายเรื่องคือเรื่องรูปทรงรูปเรื่องของสีเนาะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การนับเลขนะคะ เราจะนับอันนี้ให้เด็กรู้จักเลข1แล้วก็รู้จักภาษาอังกฤษ แล้วก็รู้จักการนับเลขอันนี้1ตัว2ตัว3ตัวอย่างนี้นะคะ จนถึง10เนาะทำแบบนี้ค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อวัยวะภายในร่างกายได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วก็รูปภาพนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำเสร็จนะคะ แล้วก็เคลือบแล้วก็เข้าเล่ม ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะได้ไฟล์อะไรขอมาทาง Facebook ได้นะคะ Kru Nook ยินดีแบ่งปันค่ะ อันนี้ก็คือสื่อง่ายๆของ Kru Nook นะคะ สามารถ ฝึกเด็กได้หลายประเภทเนาะ ได้ทั้งความจำได้ทั้งกล้ามเนื้อได้ทั้งความคิดเนาะ อันนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ